สวัสดีครับวันนี้เช้าที่สดใส เมื่อวานผมสูบน้ำจากคลองฮะคลองนี้ฮะ สูบด้วยเครื่อง สูบน้ำฮะนี่ครับเครื่องสูบน้ำ ก็จะมี เครื่องสูบน้ำที่ยาวลงไปด้านล่างนะฮะ สูบน้ำจากนี่ไปนู่นครับ โดยใช้ท่อผ้าตรงนี้เนี่ยยาว ลงที่นี่ครับ นี่ก็ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ปลูกเอาไว้ กลางนากลางไร่เราเนี่ยฮะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ คนแก่ก็บอกว่าจะปลูกไว้ทำไม นี่ครับมาปลูกไว้นี่ ก็ว่าจะให้เขามาปั่นเทือกครับวันนี้ ปั่นตีดินเพื่อที่จะเตรียมทำ เตรียมปลูกผักบุ้งครับ นี่ก็คือข้าวฮะช่วงนี้ปล่อยให้ คือไม่ต้องสูบน้ำใส่ให้มันท่วมฮะช่วงนี้พอข้าวแตกกอได้แล้วเราต้องการให้ดิน กลับมาฟูฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ปล่อยให้แห้งแบบ กระทกกระเทินนะฮะ ให้มันเป็นกระทกกระเทินไปให้มัน มีน้ำบ้างก็ลวกกัวเกี่ยไม่เยอะเท่าไหร่มีน้อย แต่เราไม่จำเป็นต้องสูบใส่นะฮะปล่อยเขาเลยฮะช่วงนี้ นี่ก็กล่าวว่าจะทำแปลงผักบุ้งนะครับ ดูกระตะวันตะวันเพิ่งขึ้นเลยฮะ ตะวันเพิ่งขึ้นยามเช้าอยู่นะยังเช้าอยู่นะ ก็เมื่อคืนใส่น้ำมันไปประมาณ3 ลิตรครับ ใส่น้ำมันโซล่าใส่เครื่องยนต์สูบน้ำ ใส่เสร็จแล้วก็ ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้มาดับเครื่องนะฮะ ติดเครื่องทิ้งไว้ <laughs> แล้วให้น้ำมันมันหมดแล้วมันก็คงจะดับเองนะฮะเพราะว่า เมื่อคืนก็ คนที่บ้านก็ป่วยเป็นลม ไม่ใช่แม่นะฮะแม่ก็ส่วนอีก แล้วก็มีต้องดูแลคนแก่อีกคนนึงครับ ปรากฏว่า <laughs> เป็นลมหายใจไม่ออก เรื่องของเรื่องไปเก็บพริกมาครับ ไปเก็บพริก ติดต่อกันมาประมาณ2 อาทิตย์ได้ฮะอาทิตย์ที่แล้วก็บ่นว่าปวดท้อง พาไปหาหมอก็ยังไม่หาย ดีฮะนี่ฮะน้ำค้างยังเต็มอยู่เลยฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ7 โมง 7 โมงกว่านะ7 โมงกว่า เนี่ยน้ำค้าง ค่อนข้างสวยฮะ ช่วงนี้แดดกำลังมา แดดยังไม่ออกแดดยังไม่ออกตะวันเพิ่งขึ้น ตะวันโผล่พ้นฟ้า ก็ทำนาฮะเช้าถึงเย็นถึงนะฮะ เช้าถึงก็คือมาดูน้ำมาดูน้ำมาดูแมลง มีแมลงลงอะไรลงไหม ตกตอนเย็นมาดูนกครับดูนกแล้วก็ดูอุด น้ำรั่วฮะถ้าเราสูบน้ำใส่ แต่ถ้าเราไม่ได้สูบน้ำใส่ก็ เราก็มาดูว่า เราจะ ดูการเจริญเติบโตของข้าวฮะ สังเกตว่าหญ้าจะเยอะนะครับหญ้า ซึ่งหญ้าตัวนี้นี่ มันก็มีผลฮะ มีผลต่อการเจริญเติบโตของข้าวฮะ แต่ถ้า เรา สมมุติว่าเราเอาหญ้าไม่ลงใช่ไหมเรากำจัดหญ้าแล้วไม่หมด แล้วเราจะกำจัดอีกครั้งเนี่ยช่วงที่ข้าวกำลังแตกกออย่างเงี้ยนะฮะ มันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของข้าวเนี่ยเพราะข้าวกำลังแตกกอฮะ เป็นกอใครกอมันเลยฮะ เพราะฉะนั้นเราจะทำโดยพลการไม่ได้นี่ตะวันก็เริ่มขึ้นมาสูงขึ้นมาอีกหน่อย ก็ต้องปล่อยฮะต้องปล่อยมันไปฮะ ก็ บางทีถ้ามีลูกหญ้าเยอะๆมันก็หนักกิโลดีฮะแล้วก็คิดกันอย่างนี้นะคิดในแง่ดี ช่วงนี้นี่ข้าวดีดไม่ค่อยมีฮะเนี่ยนี่ก็คือข้าวดีดมีอยู่รวงเดียวเนี่ย ข้าวดีด วัชพืช ที่เหมือนข้าวก็คือข้าว <laughs> แต่มันเป็นข้าวดีดกับเป็นข้าว ข้าวร่วง เป็นใครไปโดนรวงมันก็ล้มเลยฮะนี่ฮะมันก็มีน้ำ มีน้ำปะปาย ไม่ถึงกับเยอะไม่ถึงกับเยอะ เพราะว่าช่วงที่ข้าวกำลังแตกกอ นี่ก็เช่นกันครับนี่ก็เหมือนกันเลย ชาวบ้านก็ออกไป ต่อจากนี้ไปมันจะเป็นบึงนะฮะ ชาวบ้านก็ไปหาปลากันฮะ ออกไปหาปลายามปลากันแต่เช้าหาปูหาปลากัน ก็ทุกวันนี้ก็หาปลากันจนปลาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนฮะ ไม่มีเวลาสืบพันธุ์ <laughs> สัตว์เดรัจฉานส่วนใหญ่ก็ จะอยู่กับหนึ่งฮะมีที่นอน สองฮะ มีที่ให้กิน สามก็คือสืบพันธุ์ แต่การใช้ชีวิตของ คนทุกวันนี้นี่ สิ่งหนึ่งที่กระทบกระเทือนต่อสัตว์เดรัจฉาน <laughs> ไม่ว่าจะเป็น นกหนู กระต่ายปลา งู <laughs> กระรอกพังพร คือ มันไม่ได้พักผ่อนนะ เดี๋ยวก็มากลางไร่กลางนาก็มาเปิดเพลงดังสนั่นตูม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  ในหมู่บ้านก็มีงานมหรสพกันทีก็เดี๋ยวก็จุดพลุกันบกบักบกบักบกบักอยู่ก็อย่างนั้นแหละครับ อยู่ก็อย่างนั้นแหละ นี่ครับน้ำในนา น้ำในนาถ้าอยู่มีเลี้ยงต้นข้าวประมาณนี้กำลังดีนะฮะกำลังดีไม่มากไปไม่น้อยไปฮะ แล้วก็ การสูบน้ำแต่ละครั้งนี่ ถ้าสูบด้วยบ่อ submerse บ่อไฟฟ้านี่งวดละพันกว่านะฮะ พันกว่านี้ถึงอยู่แล้วฮะเพราะว่าที่30ไร่30ไร่ พูดต่อฮะ พอ มันไม่ได้พักผ่อนนะมันก็มีผลต่อ การเจริญเติบโตของสัตว์ สัตว์สะสมความเครียดเนี่ยสะสมเครียดเพราะอะไรฮะเสียงครับ ในธรรมชาติเสียงมันจะไม่กึกกระทึกคึกโครม สุดท้ายมันต้องปรับตัวให้อยู่กับเสียงอึกกระทึกคึกโครมของมนุษย์ให้ได้ฮะมันถึงจะ ระบบสืบพันธุ์ถึงจะ กลับมาบูมได้ฮะแต่ในธรรมชาติ อย่างปลาเนี่ยมันโตไม่ทันมันโตไม่ทัน นอกจากคนทำลายล้างผลาญมันด้วย การที่ เขาเรียกอะไรปัจจัย3อย่างของเดรัจฉาน <laughs> ถูกทำลายไปก็คือระบบสืบพันธุ์ใช่ไหม น้ำเป็นพิษ มลภาวะอากาศ PM 2.5 ใช่ไหมมนุษย์เป็นคนทำแต่คนที่ คือคนที่รับผลกรรมหรือว่ารับผลของการกระทำก็ มีสัตว์อยู่ในนั้นด้วยนี่ฮะนี่ข้าวดีดครับนี่ ข้าวดีด ในขณะที่ข้าวจริงเนี่ยต้นแค่นี้ฮะแต่เนี่ยข้าวดีดออกรวงแล้วฮะเนี่ยนี่คือข้าวดีดฮะ เจอก็ ตัดได้ตัดถอนได้ถอนฮะเนี่ยทั้งกอแล้วฮะ ก็ตอนนี้เอามือเปล่าๆมานะ <laughs> เดี๋ยวสายๆจะ เอาเคียวมาเกี่ยวเอาเคียวหาเคียวมาเกี่ยว นี่ก็วัชพืชฮะ นี่ฮะวัชพืชขึ้นในนา มีต้นหญ้าดอกหญ้า นี่ฮะ แก่แล้วครับแก่แล้ว <laughs> มาได้ยังไง นี่ครับ นี่ฮะนี่คือข้าวดีดครับ พอเราเขย่าเบาๆร่วงหมดเลยฮะร่วงหมดเลยฮะนี่นี่ นี่ฮะนี่คือข้าวดีด ทิ้งไปทิ้งไป นี่ฮะทางที่ผมเดินมาเช้าๆนี่ก็คือทาง ต่อกับ ถนนสาธารณะครับ ส่วนอันนี้เป็น ที่ของ แปลงข้างบ้าน แปลงติดกัน สังเกตว่าแปลงติดกันที่เขาก็จะตัดยอดนะฮะ ตัดยอดตัดออกไปนะฮะ ที่เราไม่เห็นยอดเนี่ย ถูกตัดออกไปแล้ว แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัด เพราะทางนู้นข้าวเขาปลูกก่อน ข้าวทางนี้เขาจะปลูกก่อน ส่วนข้าวนี้ปลูก ข้าวนี้จะโยนทีหลังอันนี้ใช้ วิธีการ โยนข้าวเอาโยนเอา วิธีการโยนข้าวก็จะทำให้ข้าวตั้งตัวไวตั้งตัวไวกว่าตั้งตัวไวกว่า นี่ก็เป็นสวนปาล์มสวนปาล์มสวนปาล์มน้ำมัน สวนปาล์มก็ปลูกเป็นทิวแถวเลยครับ อันนี้ก็คือลูกปาล์มนะฮะ นี่ลูกปาล์มน้ำมันฮะ ค่อนข้างรกครับ ทางนี้ก็จะมีลูกปาล์มต้นเล็กๆครับเนี่ยต้นปาล์มต้นเล็กๆลูกปาล์มหล่นที่ไหนก็จะเป็นต้นเล็กๆเกิดขึ้นที่นั่นแหละครับ ขึ้นเต็มไปหมดแล้วกระจายตัว เต็มไปหมดแล้วนี่ มันก็เป็น solar cell station ครับ เป็นสถานีสูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์ มีทั้งหมด20 piece โอ้โห มีปลาด้วยครับปลา ก็ ปลาชุกชุมปลาชุกชุมเขาปล่อยปลาไว้ แต่ว่า เขาไม่อนุญาตให้เราเข้ามาหานะ <laughs> บ้านเขาอยู่แถบๆนี้ ปลาเล่นน้ำแต่เช้าเลยฮะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าฮะ เป็นทางเข้าไป ทางเข้านาฮะ ทางเข้าสวนทางเข้าสวน เข้าไปลึกๆก็ไม่มีอะไรมีต้นปาล์มต้นปาล์ม นี่เข้าไปกำลังจะพาเดินไปที่ โอ้ เมื่อก่อนรกฮะ พอรถเข้าบ่อยๆก็เลยกลายเป็นทางถนนเข้าไปนะฮะ ปลาชุมมากเลย ไม่มีปลาก็มาหา ยังพูดไม่จบเลยครับเพราะ <laughs> ดูนู่นดูนี่ผมก็เพลินเลยฮะลืม พูดถึงว่าทำไมปลาโตไม่ทันปลาโตไม่ทันทำไมปลาลดจำนวนลง ก็เพราะว่าสาเหตุหลายสาเหตุฮะน้ำซึ่งเจือปนไปด้วย ยาฆ่าหญ้าก็ใช่ แล้วก็วิธีการใช้ เครื่องมือเขาเรียกอะไรใช้ไฟฟ้าช็อตฮะใช้ไฟจี้เอาฮะการระเบิดปลาฮะการใช้ยาเบื่อฮะ หรือแม้แต่การ ไม่รู้จักอะไรล่ะฤดูผสมพันธุ์ปลาไม่ให้เขาได้พักผ่อน สุดท้าย มันก็จึงเกิดไม่ทันคนกิน กินนี่หากินไม่เท่าไหร่นะหาขายนี่คือการทำลายล้าง เพราะว่าการหาขายนี่เป็นการทำลายจริงๆ นี่ครับนี่คือ solar cell station ข้างบนก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ครับ แล้วก็จะมี ตู้ไฟฮะ ตู้ไฟตู้ control electric อยู่ข้างล่างครับ แล้วก็ตั้งเป็น auto ฮะ จะให้ ดูดน้ำทุกๆ9 นาฬิกา หรือว่า9 นาฬิกาไวไปฮะแดดที่นี่ยังไม่ออกนะ9 โมง อยู่ที่สักประมาณเที่ยง ประมาณเที่ยงถึงบ่ายสองเที่ยงถึงบ่ายสามแล้วก็ตั้งให้เขาปิดเองได้ฮะ นี่ครับนี่ก็คือ แผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ สูบน้ำใส่นาแล้วนี่โอ้สุดยอดเลย นี่ครับ นี่ฮะนี่คือ หัวใจหลักอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไอ้ตู้ container control electric นี่ก็คือสภาพน้ำนะสภาพน้ำ นี่แหละครับ เดินตามหัวนาหัวไร่ฮะ ผมจอดรถไว้นู่นครับจอดรถไว้ไกลๆ มองไม่ค่อยจะเห็น ครับวันนี้ก็ทิ้งภาพสวยๆของทุ่งนา ทุ่งนาในเขตอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ ไทยแลนด์ เขาเรียกอะไร ทุ่งนา <laughs> Farm life farm life farm life in Thailand farm life in Thailand ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนฮะ Goodbye สวัสดีฮะ